สวัสดีครับ ผมเซลหนุ่งนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวเจ้าคันนี้กันเลยครับ Toyota Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นตัว J Plus สีเทาเกียร์ธรรมดามาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองอ่าเดี๋ยวแอดมินพามาชมรอบคันกันเลย คันนี้ของเราจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนี่แม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นไปเลย ยางปี สองพันยี่สิบสี่ งานสีสวยมากเดิมๆรอบคันสีเทาคันนี้เดี๋ยวพามาชมภายใน คันนี้เป็น smart cab นะ สามารถเปิด cab ได้ มาพร้อมระบบเกียร์ หก สปีด เป็นเกียร์ธรรมดา เลขไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง นี่ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องกันครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นี่เลย เดิมโรงงานเครื่องยนต์เดิมๆ น็อตไม่มีขยับ นี่แผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ปี สองพันสิบเก้า จะอยู่ตรงนี้ ย้ำอีกทีนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Revo J Plus เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า มาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หรือผ่อนค่างวดเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปที่ เพจ หรือติดต่อเซลหนงโดยตรงก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า สำหรับวันนี้เซลหนงขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ